เรื่องสั้นให้ข้อคิดเรื่อง รู้จักเลือกใช้คำพูด ปีหนึ่งในมหาวิทยาลัย เด็กสาวนางหนึ่งซึ่งหน้าตาก็ไม่ได้สวยอะไรมาก เธอสมัครเป็นดาวคณะ ตอนที่เธอออกมาแนะนำตัวต่อหน้าเพื่อนนิสิต เธอบอกว่า หากเพื่อนๆเลือกฉัน อีกสิบปีข้างหน้า เพื่อนๆสามารถอวดกับลูกๆและสามีได้ว่า ในปีที่แม่เรียนอยู่ แม่สวยกว่าดาวของคณะ เมื่อถึงเวลาเลือกดาวคณะ ปรากฏว่า เธอชนะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การจะพูดให้คนอื่นยอมรับคุณ ไม่ต้องบอกในความพิเศษและโดดเด่นของคุณ แต่จงทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เพราะคุณ พวกเขาจึงมีความพิเศษและโดดเด่นขึ้น